สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกันในวันที่ 21 พฤศจิกา 67 จ้า พบพ้อกันมื้อนี้มีแนวทางมาฝากมาต้อนคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย จ้ะ เป็นตัวเลขลุงส่งเด้อค่ะ เลขวิ่งลุงส่ง แม่นแม่นแม่นพี่น้อง เข้าคู่งวดเอาโลด งวดนี้เลขจับคู่เพิ่นหลุดจ้ะ จับตาดีๆ จ้ะ เลขวิ่งลุงส่งยังเดินดีเด้อพี่น้องจ้ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นสถิติงวดเก่า เพิ่นให้ 5 กับ 2 ก็มาออก 221 เนาะค่ะ คันผู้ใดมีเลขวิ่งเด็ดๆ ดีๆ ดังๆ มาจับใส่กับตัวเลขลุงส่งได้เลยจ้า ถือว่าสถิติเพิ่น โอ้ เดินดีหลายงวดติดเด้อจ้ะ สำหรับเลขวิ่งจับคู่ก็สามงวด หลุดงวดจังซี่แหมจ้ะ ก็ให้จอบให้ซ้อมเบิ่งค่ะ แต่ว่างวดนี้ลุงส่งเพิ่นได้ส่งตัวเลขมาให้สาวบ้านนานั่งเว้าแว่ๆ แว่ๆ สู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟังแล้วเด้อจ้ะ เลขออกปุ๊บเพิ่นก็ส่งมาปั๊บนั่นล่ะ แต่ว่าสาวบ้านนาบ่ได้มีเวลาเนาะค่ะเนาะ เพิ่งได้หยิบยกมาเว้ามาฝากมาต้อน ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นนำแน่จ้า ถูกปิดกั้นคักอีหลีพี่น้อง จักไปเฮ็ดอีหยังผิดกะดอกะแดจ้ะ หลายผู้หลายคนก็ว่าบ่เห็นคลิปเด้อค่ะ ทักไลน์มา สาวบ้านนาลงคลิปตลอดเด้อจ้ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ คันมักคลิปนี้เนาะจ้ะ ก็ย้ำเหมือนเดิมทุกคลิปทุกวิดีโอ ก่อนสิรับชมรับฟังก็ใส่สติด้วยเด้อพี่น้อง เป็นแค่แนวทาง สูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุดจ้า งวดนี้แฮ่งไปทางสัญจรเนาะค่ะเนาะ กะนั่นล่ะค่ะ เล่นให้มีสติ เงินทองมันของหายากพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย จ้ะ เอาไปเบิ่งว่าทางลุงส่งเพิ่นส่งตัวเลขตัวใดมาให้สาวบ้านนาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟัง ไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆ กันจ้า นี่ค่ะ แนวทางในวัดรัฐบาลไทยในงวดวันอาทิตย์ที่ 1 พฤศจิกา 1 ธันวา 67 นี่แต่สิว่าพฤศจิกาอยู่นี่จ้ะ ค่ะ เนี่ยค่ะ เลขวิ่งลุงส่งเพิ่นให้มา 4 กับ 1 เด้อจ้ะ 4 กับ 1 นี่บนล่างจ้า จับคู่ให้ถ้าหลัก 4 มาก็สิ 04 14 64 หลัก 1 ก็ 15 17 18 จ้า ไปกลับนำเด้อพี่น้องบนล่าง แต่ว่าเพิ่นก็ขีดเส้นใต้ให้เน้นๆ อยู่เลยละจ้ะ เน้นไปที่ 04 64 15 และ 18 จ้ะ สำหรับ 3 ตัวลุงส่งให้มาคือ 504 564 704 จ้ะ แนวทางเป็นแค่แนวทางเท่านั้น โชคดีร่ำร่ำรวยรวยปังปัง ลุงส่ง เนี่ยค่ะ เป็นลายมือลุงส่งค่ะ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนค่ะ แล้วก็สิให้แคปหน้าจอเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ สาวบ้านนาเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วพี่น้องจ้ะ ตัวเลขลุงส่ง เลขวิ่งเงินล้านเนาะค่ะ ในงวดวันที่ 1 ธันวา 67 จ้า เลขวิ่งเพิ่นนี่สุดยอดเลยเด้อพี่น้องค่ะ สายวิ่งสายรูดจับตาให้ดีๆ จ้า งวดนี้เพิ่นให้วิ่งบนล่างฟันไปที่ 4 กับ 1 เด้อพี่น้องจ้ะ 4 กับ 1 เพิ่นจับให้ ถ้า 4 มา 04 14 64 15 17 18 ถ้า 1 มาจ้ะ แต่ทางลุงส่งเพิ่นขีดเส้นใต้ให้เน้นๆ เลยเด้อพี่น้อง ให้เน้นคือ 04 64 15 แล้วก็ 18 จ้า ถ้าว่าทุนบ่หลาย จับตาดีๆ ว่าตัวเลขของลุงส่งนี่ไปชนอาจารย์ใดแน่เด้อพี่น้อง มักนำอยู่เด้จ้านี่ แต่สาวบ้านนาเพิ่นมัก 14 พี่น้องจ๋า สำหรับตัวเลขสามตัวมี 504 564 แล้วก็ 704 จ้า แต่ว่าสังเกตแล้วนี่เพิ่นสิเน้นอยู่สองหางในสามตัว เพิ่นให้มา 04 กับ 64 เพิ่นก็สิเน้นไปที่ 04 นี่ล่ะบ่ 504 704 จังซี่จ้ะ เอาพิจารณาเบิ่งพี่น้องคะ สำหรับตัวเลขลุงส่งเลขวิ่งเงินล้านจ้า เอาเดี๋ยวสิเปรียบเทียบงวดเก่าให้เบิ่งพร้อมเนาะจ้ะ งวดเก่าเพิ่นจับคู่หลุดพี่น้อง แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นกะเดินดีเด้อจ้ะ สำหรับลุงส่งเนาะค่ะ พิจารณาจอบซ้อมเบิ่งพี่น้องค่ะ ทุกคลิปทุกวิดีโอ สาวบ้านนาก็ย้ำเหมือนเดิมนะคะ แนวทางเนาะค่ะ สูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ หลายๆ อาจารย์หลายๆ เซียนเนาะค่ะ เพิ่นก็อยากให้พี่น้องแฟนช่อง FC มีโชคมีหมานล่ะค่ะ เพิ่นก็พยายามเนาะค่ะ ปรับสูตรเนาะค่ะ เอามาแบ่งปัน กะนั่นล่ะค่ะ ให้ FC ใช้ดุลพินิจคิดหลายๆ ก่อนสินำไปลงทุนจ้ะ งวดนี้แฮ่งหวยสัญจรซ้ำ กะนั่นล่ะค่ะ สู้ๆ คือเก่านั่นล่ะจ้ะ สำหรับตัวเลขและแนวทางเนาะจ้ะ ก็ขอบบุญขอบคุณลุงส่ง ขนาดเพิ่นบ่มีเวลาปานใด เพิ่นก็ส่งตัวเลขมาให้จ้ะ เพิ่นขายของเนาะ เอาค่ะ ขายดิบขายดีเด้อลุงส่งเอ้ยจ้ะ บอกเลขตัวใดให้ FC โชคหมานนำแน่เด้อจ้ะ แต่ว่าถือว่าเลขงวดนี้งามจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาสิสู้ทางอาจารย์ล็อกเพิ่นบ่ คันไปทางสัญจรก็ย้านไปทางอาจารย์ล็อกเนาะพี่น้อง ค่ะ เอาค่ะ มักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นในเด้อค่ะ สาวบ้านนาก็หยิบยกมาฝาก มาต้อนเอฟซีแฟนช่อง ก็อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องจ้า ก็รู้สึกว่าอากาศบ่ค่อยดีปานใด เสียงก็จะประมาณนี้ ก็นั่นล่ะค่ะ เอฟซีแฟนช่องก็ดูแลสุขภาพร่างกายในเด้อค่ะ อากาศเริ่มหนาวแล้วจ้า อากาศเปลี่ยนแปลง ดูแลสุขภาพเนาะค่ะ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยค่ะ เอา คลิปนี้สาวบ้านนาบ่เว้าหลายใหญ่ไป มักก็ฝากกดไลค์ ใช่ก็ฝากกดแชร์เนาะค่ะ เปิดค่าการมองเห็นค่ะ ขอบบุญขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ ขอบบุญขอบคุณเอฟซีแฟนช่องเนาะค่ะ ที่ติดตาม คลิปนี้ขอให้เฮงปังรวยสู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ